ครับเชิญเลยครับท่านครับ
มาให้กำลังใจนะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับ
ศรีวิชัยเมงลายนะครับ แล้ว ก็แขวง นครพิงค์นะครับสี่แขวงนะครับผม เป็นพี่น้องสื่อมวลชนบันทึกภาพได้เลยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีความห่วงใยพี่น้องเก็บสองถ้าเกินมาตรฐาน กระทบต่อสุขภาพวันนี้ผู้ว่าก็ห่วงใยประชาชนในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนะครับกลุ่มเปราะบางนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับต่างๆได้มารับ
คือตอนนี้ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ
จากมือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้
ภาคส่วนนะครับ
นะครับ
เข้มต่าง
ท่านผู้ว่านิรัตน์
นะครับทุกหน่วยงานนะครับก็ได้ร่วมมือ
การเผาเราถือว่าเราควบคุมการเผาในพื้นที่ ที่ทำให้เกิดไฟป่าเนี่ยได้ในระดับ ที่อยู่ในเป้าหมายของเรา มี 3-4 วันหลังเนี่ยที่ว่าทะลุมาเกินวันละ100 200เมื่อวานมี300อันเนี้ยที่มันมีหลายปัจจัยประกอบทั้งไฟที่ลามมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเมื่อวานทั้งแม่อายเชียงดาวเวียงแหงเนี่ยหลายจุดเราก็ช่วยกันดับนะครับแล้วก็ในความเชื่อที่ยังผิดอยู่หรือเปล่าก็ต้องขอให้ชาวเชียงใหม่ทุกคนเนี่ยไปช่วยกัน บอกว่ามันไม่ใช่ห่วงเวลาที่ต้องเผาที่มาระดมกันเผาช่วงนี้ แล้วก็ทุกคนก็สูดควันพิษเข้าไปนะหนึ่งต้องควบคุมตัวเองควบคุมจังหวัดเชียงใหม่ภายในพื้นที่เนี่ยผมถือว่าเรายังคุมกันได้ที่จะไม่ให้เกิดการเผาเชียงใหม่พื้นที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ 20,000 ตารางกิโลเมตร แต่เราไม่ได้เป็นจังหวัดที่เผามากที่สุดเรามาลำดับ 6 นะครับอันนี้คือลำดับแรก ควันจากการเผา 50% จากการเผาในพื้นที่จะอยู่ในเชียงใหม่ อีก 50% ลอยมาจากนอกพื้นที่เชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดข้างเคียงหรือประเทศเพื่อนบ้านวันนี้เรามาดูในสัดส่วนหลังที่ควันและ ฝุ่นละอองเนี่ยลอยข้ามมาเยอะมากก็ทำให้ค่า PM 2.5 ของเราเนี่ยสูงขึ้นมากในหลาย ๆ พื้นที่โดยเฉพาะ ในทิศทางลมนะครับในทางตอนเหนือเชียงดาวฝาง แม่อายอะไรเงี้ยนะแล้วก็ในเมืองก็มีนะครับถามว่าทำอย่างไรผมได้ยกระดับการช่วยเหลือฟังดีๆนะยกระดับการช่วยเหลือมีอยู่แล้วการช่วยเหลือเนี่ยภารกิจการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมีอยู่แล้วในโครงสร้างของศูนย์บัญชาการ หมอกควันไฟป่าของจังหวัดที่เราทำกันปกติแต่ว่าในช่วง2 เดือนแรกคือกุมภาและมีนาเนี่ยเราไปเน้นหนักในเรื่องของการควบคุมการเผาคือการดูแลตัวเองควบคุมการเผาให้น้อยที่สุดดับให้ได้เร็วที่สุดภายใน1 วันซึ่งเราก็ทำกันได้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่เมื่อวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปก็คือมีควันที่ลอยมาจากนอกพื้นที่มากขึ้นฝุ่นมากขึ้นผมก็เพิ่มมิติของการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบก็คือยกระดับไอการช่วยเหลือเนี่ยออกมาตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือต่างหากเลยนะครับก็จะมอบท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคนหนึ่งเนี่ยดูแบบนี้ทุกวัน ประชุมทุกวันหรือทันทีควบคู่ไปกับอีกศูนย์หนึ่งที่ควบคุมการเผานะครับเราทำสองมิติควบคู่กันไปถามว่ายกระดับศูนย์นี้ขึ้นมาแล้วได้อะไร เรียกร้องในเรื่องของตั้ง ประกาศภาวะวิกฤตวันนี้ผู้ว่าเชียงใหม่ ทำในเรื่องของการช่วยเหลือที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้จัดหาพร้อมที่จะแจกวันละ2 ล้านชิ้นได้อะไรเงี้ยก็เอาตามพื้นที่ที่ค่า PM มันสูงนะครับด้วยความเคารพถ้าไม่ถูกใจไงขออภัยด้วยเราเน้นดูแลเรื่องสุขภาพของพี่น้องทุกคนอย่างที่สองทำอย่างไรเราไม่ได้